มาดูวาล์วไอดีเสีย ไทเกอร์นะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไง เรามาดู ID ก่อนนะครับ แกะออกมาก็เจอนี้ครับ หน้าวาล์วก็จะตีว่า DQ นะครับ เรามาดูหน้าวาล์วครับว่ากว้างเท่าไหร่นะครับ 27 มิลนะครับ ความกว้างของหน้าวาล์ว ส่วนก้านวาล์วความสูงของก้านวาล์วนะครับ ก็อยู่ที่ 66 มิลนะครับ ส่วนความหนาของก้านวาล์วนะครับ ก็อยู่ที่ 5 มิลนะครับ ส่วนวาล์วไอเสียนะครับ เรามาดูกันว่าเป็นยังไง เปิดมาก็จะตีว่า DQ เหมือนกันนะครับ ส่วนหน้าวาล์วนะครับ เรามาวัดดู ก็จะได้นะครับ 23 มิลนะครับ ส่วนความสูงของก้านวาล์วนะครับ ก็จะได้ 65 มิลนะครับ ส่วนความหนาของก้านวาล์วนะครับ ก็จะได้ 5 มิลเหมือนกันครับ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันดูนะครับ